3 เคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้นะคะความรักของคุณเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าเพิ่มคะแนนความรัก เพิ่มพลังความรัก เพิ่มพลังความรวยนะคะ 1 ก็คือคุณต้องนะคะดูดีสวยขึ้นและหล่อขึ้น สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะอาจจะเป็นการแต่งตัวที่นะคะมีหลายสไตล์นะคะมีเวลานะคะดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะคะ เวลาที่คนมีพลังงานบวกนะคะมีความสุขใครๆอยู่ใกล้เขาก็มีความสุขใช่ไหมคะรู้สึกดีนะคะ2ก็คือนะคะต้องเป็นคนที่นะคะ เพิ่มความโรแมนติกนะคะโรแมนติกก็คือการที่เรานะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันสนุกสนานนะคะมีความสุขนะคะอาจจะไปนะคะ1สัปดาห์ตัวอย่างเช่นไปเที่ยวด้วยกันไปซื้อของนะคะด้วยกันหรือว่าทำขนมทำอาหารที่บ้านนะคะอะไรแบบนี้นะคะ3ก็คือนะคะเป็นนะคะเขาเรียกว่านะคะแรงสนับสนุนช่วยกัน ช่วยงานกันคนละไม้คนละมืออะไรช่วยได้เราก็ช่วยยกตัวอย่างเช่นนะคะงานของเขาต้องการนะคะ ช่างภาพนะคะเราก็เป็นนะคะช่างภาพให้กับเขานะคะนี่แหละค่ะมันจะทำให้รักของคุณนะคะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นเวลาที่คุณรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเชื่อไหมคะว่าคุณจะรวยขึ้นรวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเคล็ดลับที่มาบอกกันค่ะ